สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้วสิพาอั่นมาเบิงหว่านเนาะค่ะหว่านที่ยายแก้วปลูกมื้อวานนี้ หว่านหยังก่อนเนาะ
ว่านมหาลาภอืม
เออว่านมหาลาภลืมไหมค่ะ
จำเขาซื้อว่านบ่ได้ <laughs> นี่นะครับ
เจ้าของเป็นคนปลูกลืม
เป็นลักษณะ
นี่แหละลักษณะของว่านมหาลาภ
ผู้บางท่านเห็นอาจจะว่าผักพายบ่สันบ่แมนนะครับ
จ้ะ
เป็นว่านมหาลาภนะครับก็คือดอกเขาเนาะ
มหาลาภ นี่กระถางใหญ่ นี่กระถางน้อย อันนี้ทั้งนี้กระถางเล็กนะคะ กระถางเล็กปลูกว่านนี่เนาะค่ะ ปลูก
เพาะไว้แต่
เพาะไว้ถ้าจำหน่าย
ไว้แต่ส่งผู้
ไว้ถ้าส่ง
สนใจว่าน
ผู้สนใจก็ทักทายเข้ามาเนาะค่ะ แทนคุณว่านไทยเนาะค่ะเนาะ
ว่านมหาลาภนอกจากว่านมหาลาภยังมีหลายๆว่านอ่ะพาพี่น้องเขา
จ้ะ มีหลายว่านค่ะ
เยี่ยมส้มว่านมั้งเนาะ มีว่านอย่างแน่ไม้ประดับ
มีเทิง ไม้ ไม้ประดับ
ต้นแสงเงินแสงทอง
มีหลายอย่างค่ะ มี
ด้านหลังในว่านนั่นนี่ยายแก้ว
ว่านดอกทองค่ะ
ดอกทองเขมร
จ้า
หรือลากลากคะ
จ้า
ท่านได้ได้เบื้องหนังละครหน้าขี้สมัยตะกี้เนาะจะเห็นว่านตัวนี้เลยนี่ นะครับเดี๋ยวเจ้าน้อยเขาก็ออกดอกเนาะดอกเขาสีขาว
อันนี้ก็มา อันนี้ก็ เขาเอื้น เนียม
อม
ภาษาบ้าน
บ้านเขาเอิ้นว่าอม
ภาคอีสานอ้ม
อมหอม
ภาษาไทยเอื้นเนียมบ่
ต้นเนียมหอมหรืออมนะครับ
จ้าเนียมหอม
เอาใบเขาเนี่ยไปดองกับเหล้าขาวสิบ่มีกินเหล้าขาวเลยสิมีกินอมนี่แทน แต่ว่ากินกับเมาคือเขา เอิ้นว่าอม
จ้าผู้ใดสนใจก็ โทรเข้ามาแทนคุณว่านไทยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มีไส้เกาหลีเนาะค่ะไส้เกาหลี
ต้นไทรเกาหลีไทรย้อย
ไส้ย้อยไส้เกาหลี
อืม
มี
อ่ะสนใจทักทายเข้ามาได้พี่น้องได้เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับสนใจไหมตัวใด
มีหลายอย่างค่ะ
อีหยังนี่ขายบ่นี่ไม่ยังนี่
มะเขือค่ะ
โอ้มะเขือ
อืม อันนี้ กล้าไว้สิปลูกนะ
ส่วนนี้ ก้ามะละกอ
อันนี้เป็น
ยายแก้วจะไปปลูกโคกน้องหน้า
อันนี้เป็นสับปะรดสีเนาะ
สับปะรดสีนี่กำลังงามเนาะ
จ้ะ จ้ะ
กำลังสวยเลย
เลยสนใจก็จังทักทายเข้ามาแทนคุณว่านไทย
สับปะรดสี อาแต่ว่าตัวเด่นๆอยู่นี่คือหวานยางยายแก้วที่ลูกค้าให้ความสนใจหลายอันนี้เบญจมาศได้อพี่น้องเด้อดอกสีหยังดอกสีเหลืองบ่ อายังพอท่านเห็นดอกเขาอยู่เนาะ
ยังบ่ทันเห็นดอกจ้ะเลยบ่ฮู้จัก
เป็นเบญจมาศ อ่าเป็นไม้ประดับ อาที่เด่นๆอยู่นี่ที่ลูกค้าให้ความสนใจมาตลอดนั่นก็คือ ว่านนี่หยัง
ว่านสาวหลงค่ะ
ว่านสาวหลงนะครับพี่น้องนี่แหละเนาะ
ว่านสาวหลงและก็
นี่ต้นสวยๆนะครับว่านสาวหลงต้นสวยๆไอ้ตัวนี้ไอ้
กับตัวนี้ล่ะ ยังก็
เถาวันหลง
เถาวันหลง
มันหลายแนวหลงด้วยพี่น้องเนาะ
จ้ะ
สับสนกัน
เถาวันหลงก็
เถาวันหลง
ก็ไม้แย่
อันนี้ว่านสาวหลง นะครับมันอีกตัวหนึ่งแห้งๆ
ๆก็ไม้แย่ๆ ไม้แย่ๆ
เครือเขาหลงอันนั้นเป็นเส้นผมนางไม้
อันนี้ก็
อ่ะหลากหลายเนาะเดี๋ยวไปขยายสาขาอยู่ไสเกาะ
เป็น
อยู่
อยู่
บ้านปรารถนาดีอำเภอพรเจริญ
ปรารถนาดี อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬ
นะครับนั่นกำลังทำ โรงสร้างโรงเรือนอยู่เนาะ
อันนี้ก็เป็น นี่ก็ อย่างนั้น
โอ้ยมันซื้ออย่างนอกบ้านเนาะ หลายหวานหลายลืมพี่น้อง <laughs> อีหยังละจำไม่ได้ส่วนตัวนั้นอีหยังมรกต
จำบ่ได้จ้ะอันนั้นมรกตจ้ะ
กวักมรกตขาว
มรกตขาว อันนี้เอิ้นหยังวะ
มรกตแดง
จ้ะ มรกตแดง
อ่ะมีหลากหลายหวานนะพี่น้องเนาะสนใจทักทายมาเลยบ่ว่าจะเป็นข้าวฤาษี
เขาฤาษี เขาฤาษีเนาะค่ะ
เคราฤาษีงาม นะครับปลูกเป็นไม้ประดับ
อันนี้ก็เป็น
หวานน้ำ
ว่านน้ำจ้ะ
หวานน้ำนะครับตัวนี้
นี่ก็ว่านน้ำ
ส่วนหวานน้ำเล็กนั่นเบิดมั่งนี่จังได
ว่านน้ำ
หวานน้ำ อันนี้ได้สมัยยังไงแก้วเนี่ย
ผักขี้ขม
ผักขี้ขมแกงใส่ปลาคอ
จ้ะแต่ภาษาไทยจักเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใด
สะเดาดินภาษาไทยเอิ่นสะเดาดิน
จ้ะ ผักขี้ขม
อันนี้ว่านสาวหลงนี่ต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันคือตัวนี้นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นว่านสาวหลงตัวเมียนะครับนี่ปลูกกันไผ่ปลูกต้นใหญ่ๆเสียได้ลักษณะนี้แหละเนาะ นะครับยังแมลงมาหอมหินหิน อ่ะหลากหลายสายพันธุ์พี่น้องเน้นๆก็คือว่านสาวหลง
ลายว่านละ
นะครับสนใจทักทายมาเด้อ นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ
ลืมชื่อเนาะ
ลืมซื้อมันหลายหวานพอลืมซื้อ
ต้องต้องเป็นอัน พอต้องเป็นแทนคุณว่านไทย
อ่าอันนี้ไอ้แก้วมานี่เอียงสะระแหน่ขาว
สะระแหน่ขาว
อืมอันนี้เอียง
ปัปเปอร์มินต์อันนี้อันผักขึ้นทรายจ้ะ
ผักไอ้ ขึ้นชาย ขึ้นชายฮะ
อันนี้ผักแพรว
ผักแพรว
เดี๋ยวไปไปหน้า
อืม
เอาไว้ไปหน้าซ้ำไว้ไปหน้า
อันนี้ก็ว่านสาวหลงเนาะพี่น้องเนาะสนใจทักทายเข้ามาเด้อนะครับว่านสาวหลงว่านแห่งโชคลาภนะครับว่านมหาเสน่ห์อันดับหนึ่งเนาะ สำหรับว่านสาวหลงนะครับ อ่ะมีอย่างแนะนำเป็นพ่อใจแก้ว
ก็มี ช้างผสมโขงยังบ่หลาย
ช้างผสมโขงเหลือเท่านี้นะครับพี่น้องอ่ะ
อันนี้ก็เป็น
นะครับอืม
บอลลิงค่ะ เห็นบ่ แม่นบอลลิง
เอียงก็ เอียงก็ละค้างคาวดำ
แม่นบ่
ว่าสันละ
ค้างคาวดำบ่
อืมมันดำๆเด้มันจำซื้อบ่ได้เนาะหลายหวานโพด
จ้ะ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นรู้จักจ้ะ
อ่ะ อืมต้องเรื่องหวานต้องแทนคุณหวานไทยนะครับรอบรู้เรื่องหวาน
หวานนี่เป็นคนปลูกให้
หวานไทยไม่มงคลส่วน ยายแก้วกับพ่อยายไล่เป็นผู้ดูแล
เป็นคนปลูกแล้วบ่รู้
ส่วนซื้ออย่างนั้นจำบ่ได้แล้ว <laughs> บางทีจำเขาเจ้าของบ่ได้เนาะ
<laughs> บอกไปแล้วก็จำได้อยู่หั่นล่ะ
อ่ะมีหวานยังทักฝากพี่ฝากน้องอีกบ่นี่
จ้ะ ก็มีไม้เยอะแยะแล้วก็มี บ้านสาวหลงแล้วก็มี
อ่ะ ลักๆกับหวานสาวหลงเนาะ
เครือเขาหลงค่ะ
เครือเขาหลง
แล้วก็
หวานดอกทอง
บ้านดอกทองค่ะ
หวานมหาลาภ อืม
แล้วก็เป็นไม้ประดับกะ อิหยังก็
ไม่ประดับกับพวก
พวก พวกมรกต
กวักมรกต
แล้วก็ อะไรนะ พวกหยังอันสีแดงๆ
จะลืมอีกแล้วล่ะ <laughs>
<laughs>
อ่ะสารพัดหวานเนาะสนใจทักทายมา
อัน อันทักทายมาแทนคุณว่านไทยเนาะค่ะ เพราะว่ายายแก้วก็
อ่ะ
จำชื่อว่านบ่ค่อยได้นะ เพราะว่าเป็นคนปลูกให้ลูกลูกเพิ่นรู้จักจ้ะ
อืมคนใจสะทุ่งจำได้คือสาวหลงอย่างเดียว <laughs> อันอื่นจำบ่ได้จำได้แต่สาวหลง
จ้ะ จ้ะ
อ่ะมีหยัง
สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ
อ่าสนใจอุดหนุน
สนใจอุดหนุนก็ทักทายเข้ามาแทนคุณว่านไทยเนาะค่ะ
อ่าเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไปใต้คลิปเนาะ
จ้า สุดท้าย ขอบคุณค่ะ